สี่นางเอกทุกค่ายแย่งชิง เปิดนางเอกหนึ่งร้อยล้าน เล่นหนังละครเรื่องไหนปังทุกเรื่อง โกยเรตติ้งให้ผู้จัดไปเต็มๆสี่นางเอกร้อยล้านของเมืองไทย สวยเก่งโกยรายได้แบบปังๆ วงการหนังไทยบ้านเรา หลายปีมานี้เรียกได้ว่าการทำรายได้ให้แตะหลักร้อยล้านพันล้าน นับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เนื่องจากการแข่งขันที่สูง บวกกับมีสถานการณ์โรคระบาดที่ผ่านมาและอีกหลายๆปัจจัย แต่ก็ยังมีสิ่งที่ช่วยดึงดูดผู้คน ที่ทำให้หนังเรื่องนั้นๆประสบความสำเร็จทำรายได้พุ่งทะลุร้อยล้านพันล้านได้ นั่นก็คือบทภาพยนตร์ผู้กำกับ รวมไปถึงนักแสดงนำมากฝีมือ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องนักแสดงสาวสุดฮอตที่ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกร้อยล้าน แถมโกยรายได้ไปแบบปังๆ จะมีใครบ้างมาติดตามกัน ใหม่ดาวิกาโฮเน่ จากพี่มากพระโขนง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรียกได้ว่าทุบสถิติหนังไทยโกยรายได้ไปแบบถล่มทลาย สำหรับหนังพี่มากพระโขนงที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการหนังไทย ทำรายได้ทั่วประเทศสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาท และยังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนักแสดงสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์จากเฟรนด์โซนระวังสิ้นสุดทางเพื่อน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คู่จิ้นอย่างนาย ณภัทรเสียงสมบูรณ์ที่ตอนนี้หลายคนก็ต่างลุ้นให้ขยับความสัมพันธ์ไปเป็นคู่จริง เสริมให้หนังเรื่องนี้ยิ่งน่าดูเข้าไปอีก โดยหนังสามารถทำรายได้ทั่วประเทศสูงถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท เบลล่า ราณีแคมเปนจากเอเรียมซิ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กวาดรายได้สุดปังในช่วงโควิดทั่วประเทศไปถึง สองร้อย ล้านบาทรวมด้วยนักแสดงชื่อดัง แพทณปภาตันตระกูล และโอ๊ตปราโมทย์ปาทาน รวมไปถึงศิลปินตลกแถวหน้าอีกมากมาย ญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ จากนาคีสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มคู่บุญ ณเดชน์ คูกิมิยะ ด้วยฝีมือการแสดงที่โดดเด่นของทั้งคู่ ทำให้หนังกวาดรายได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท และน้องพี่ที่รักเป็นการโคจรมาเจอกันของญาญ่ากับสองพระเอกหนุ่ม ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์และนิชคุณหรเวชกุล หนังเรื่องนี้ทำรายได้ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท จนต้องยกให้ญาญ่าขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านไปอีกคน